สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กล้วย จากสวนของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น กล้วยหอมทอง นะครับ ลูกค่อนข้างโต เกิดจากเมื่อช่วง 2-3 วันก่อน มีพายุฝนเข้าไปที่สวนของเรานะครับทำให้กล้วยล้ม ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในสวนของเราจะมีกล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวและนี่ครับ อันนี้ ปากช่อง50จะสังเกตเห็นว่าพันธุ์ปากช่อง50นั้นจะเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ที่ลูก ค่อนข้างโตพอสมควรนะครับ อวบมากนะครับพอมันแก่แล้วลูกจะโตมากสังเกตว่าเห็นมือผมไหมครับเนี่ยลูกโตมากเลย อันนี้คือปากช่อง50นะครับ พันธุ์ปากช่อง50นั้นจุดเด่นก็คือ ลูกโต แล้วก็จำนวนหวีค่อนข้างเยอะ นะครับ เหมือนรสชาติเหมือน กล้วยน้ำว้าบ้านเรา ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าที่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่มีรสหอมอันจะเป็นปกตินะครับ แต่ อยากจะบอกว่า แต่ทำสวนมานะครับไอ้กล้วยหอมทองเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ปลูกแล้ว ลูกมันเต็มขนาดนี้เพราะส่วนมากแล้ว มันจะหักก่อน เป็นครั้งแรกครั้งแรกนี่คือครั้งแรกของผมนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าอินทรีย์นะครับ ลูกโตมาก เพิ่งสุก ไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้ไหม ลองดูก่อนนะครับ อ๋อกำลังพอดีนะครับสังเกตเห็นว่า มันถึงแม้ว่ามันโดนลมพัดแต่ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่แก่แล้ว กล้วยที่แก่แล้วโตพอสมควรนะครับเห็นไหมเกือบ3 นิ้วเลย รสชาติเป็นกล้วยน้ำว้าที่เราปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี นะครับ เราปลูกช่วงไหนนะเดี๋ยวผมนึกก่อน ตอนลงกล้วยกลุ่มนี้ เราปลูกเมื่อประมาณ หากนับจริงๆ1 ปีพอดี1 ปีพอดีนะครับเริ่มให้ผลผลิตแล้ว กล้วยจากสวนที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วตอนนี้กำลังออก เครือและก็แก่จัดเป็นจำนวนมากพอสมควรซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปขายที่ไหนนะครับแต่เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ หวานพอสมควร เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจ เพราะเป็นกล้วยปลูกเอง เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง เห็นพัฒนาการตั้งแต่ต้นเริ่มโต เริ่มออกเครือ และเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย กล้วยผักในสวนของพวกเราปล่อยไปตามธรรมชาติ เป็นระบบอินทรีย์ทั้งหมด